ตำรวจจับกุมชาวญี่ปุ่นผู้ต้องหาหลบหนีเข้าไทยในคดีฉ้อโกงเงินซื้อขายพันธบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในจำนวนเงิน แปดสิบห้า ล้านเยนหรือ ยี่สิบสอง ล้านบาท พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวภายหลังจับกุมนายชินอิจินากาตะอายุ สามสิบสอง ปีสัญชาติญี่ปุ่นได้ที่ซอยบัวขาวพัทยากลางอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังได้รับการประสานจากตำรวจนครบาลญี่ปุ่นให้ติดตามตัวนายชินอิจิมาดำเนินคดีจากการตรวจสอบหนังสือเดินทางพบว่ามีการเดินทางเข้าออกไทยกว่า สิบ ครั้งแต่ว่าครั้งนี้อยู่เกินกำหนดจึงควบคุมตัวมาดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นฐานอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและเกินกำหนดซึ่งในวันพรุ่งนี้จะส่งตัวไปยังศาลอาญาตามขั้นตอนก่อนขยายผลว่ามีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจในไทยหรือไม่และเตรียมตรวจสอบหญิงชาวไทยที่อาจมีส่วนให้ความช่วยเหลือนายชินอิจิระหว่างอยู่ในไทยด้วย นายชินอิจิมีพฤติการฉ้อโกงหลอกให้เหยื่อโอนซื้อขายพันธบัตรเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นจำนวนเงิน แปดสิบห้า ล้านเยนหรือ ยี่สิบสอง ล้านบาทซึ่งทางการญี่ปุ่นได้ออกหมายจับและทลายแก๊งก่อนหน้านี้ไปแล้วจับผู้ต้องหาได้ ยี่สิบเอ็ด คนโดยนายชินอิจิเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับหลบหนีมาอยู่ในประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางการญี่ปุ่นยืนยันเป็นบุคคลที่ทางการญี่ปุ่นต้องการตัวมากที่สุด